คำถามสำคัญยอดฮิตตอนนี้นั่นก็คือตลาดหุ้นที่วิ่งเป็นกระทิงมากว่า 3 ปีนั้น แพงไปหรือยังยังซื้อทันไหมนะครับ วิเคราะห์มุมมองจากทั่วโลกตั้งแต่top down เศรษฐกิจ กลุ่มอุตสาหกรรมและหุ้นรายตัว วันนี้สรุปสั้นๆ ไปกับ Phongthorn TV ครับ ผมเชื่อแน่ว่านะครับถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสลงทุนในช่วงไตรมาส 3 ที่ผ่านมาที่ดัชนีทั้งราคาหุ้นและก็สินทรัพย์อื่นๆ ปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีถึงดีมากๆเนี่ยน่าจะช่วยให้สามารถสร้างความมั่งคั่งเติบโตเงินลงทุนได้ไม่มากก็น้อยนะครับแต่ตอนนี้คำถามสำคัญก็คือว่าไอ้หุ้นที่มันขึ้นมาเนี่ยท่ามกลางความผันผวนท่ามกลางปัจจัยการลงทุนที่มีทั้งความเสี่ยง และก็มีทั้งโอกาสเนี่ยจะสามารถไปต่อได้อีกสักกี่มากน้อยนะครับถ้าเพื่อนๆได้ติดตามช่อง Phongthorn TV เนี่ยก็จะพบว่าผมมีการสรุปในเรื่องของสถิตินะที่เป็น bull market ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา แล้ววิ่งเข้าสู่ปีที่ 4 เนี่ยโอกาสเป็นไปได้สูงประมาณ 80% นะครับและ S&P 500 เนี่ยจะบวกได้ประมาณ 14%ในปีที่ 4 นะครับถ้าเหตุการณ์ไม่ได้มีภาวะเศรษฐกิจถดถอย ไม่ได้มีการหดตัวของกำไรของบริษัทจดทะเบียนอย่างมีนัยสำคัญนะครับและที่โดดเด่นตอนนี้เลยก็คือว่ามีเทรนด์ของ AI เทคโนโลยีนวัตกรรมเข้ามาเสริมให้มีโอกาสความเป็นไปได้มากยิ่งขึ้นนะครับแต่อันนั้นเป็นปัจจัยช่วงระยะยาวนะครับ1ปีข้างหน้าเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ โดยเฉพาะในยุคของคุณทรัมป์ที่มีความไม่แน่นอนค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ Phongthorn TV จะขอสรุปมุมมองจากทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาวะเศรษฐกิจกลุ่มอุตสาหกรรมที่น่าสนใจลงทุน แล้วก็เรื่องของหุ้นรายตัวที่ยังมีโอกาสในการเข้าลงทุนให้สามารถนำไปศึกษาต่อได้นะครับและในช่วงเวลาแบบนี้นะครับเพื่อให้เหมาะสมกับกาลเทศะจึงขอปรับ mood ของการนำเสนอนะครับเน้นไปที่สาระของการลงทุนเพื่อให้เพื่อนๆสามารถนำไปปรับพอร์ตได้อย่างต่อเนื่องนะครับแน่นอนเพื่อนๆสามารถเข้าร่วมจอยห้อง Open Chat นะครับกับ Phongthorn TV ได้ผ่านการสแกน QR ตรงนี้นะครับพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมหรือว่ามีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้น ระหว่างสัปดาห์เดี๋ยวจะได้ปรับตัวปรับพอร์ตทันนะครับหรืออีกช่องทางหนึ่งนั่นก็คือว่า Line Official ของ Phongthorn TV นะครับสอบถามพูดคุยเป็นการส่วนตัวนะครับสามารถส่งเข้าไปที่ QR ตรงนี้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปเข้าสู่เนื้อหาที่ผมวิเคราะห์ประเมินและสรุปมาให้ดังนี้นะครับต้องบอกว่าก่อนอื่นต้องอัปเดตภาวะตลาดเนาะตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาปี 2025 เนี่ยต้องเป็นปีที่เป็นเต็มไปด้วยความผันผวนนะครับพอคุณทรัมป์เนี่ยเข้ามาทำเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็น tariff หรือการดำเนินนโยบายที่เกี่ยวข้องกับประเทศอื่นๆเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วก็รวดเร็วนะครับก็ตลาดหุ้นเองก็ยังแสดงถึงความแข็งแกร่งนะครับในการสามารถวิ่งเป็นกระทิงได้ในปีที่ 3 แบบนี้นะครับนำโดยหุ้นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมเทคโนโลยี AI นะครับและก็หุ้นนอกจากสหรัฐที่แบบว่าสามารถปรับตัวขึ้นมาได้ในหลายกลุ่มไม่ว่าจะเป็นเวียดนามหรือเกาหลีนะครับในขณะเดียวกันหุ้นสหรัฐเองก็ไม่ได้แย่นะครับหลังจากที่มีผ่านเหตุการณ์ tariff ขึ้นมาได้แล้วเนี่ยก็สามารถฟื้นตัวได้เป็นอย่างดีนะครับอาจจะนำโดยหุ้นของกลุ่ม 7 นางฟ้า และก็ AI เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ลงทุนในช่วงปีที่ผ่านมาถ้าสามารถทนถือผ่านวิกฤตความผันผวนใดๆก็ตามมาได้เนี่ยนะครับแล้วก็ติดตามช่อง Phongthorn TV อย่างต่อเนื่องเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะสามารถ enjoy การเติบโตของหุ้นตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับคำถามต่อไปก็คือว่าแล้วภาวะจากตรงนี้เป็นอย่างไร หุ้นจะไปต่อได้แค่ไหนพื้นฐานที่สนับสนุนตัวนี้อยู่มีอะไรบ้างนะครับผมขอเริ่มจากภาพ top down เนาะก็คือตัวภาพเศรษฐกิจแบบสั้นๆนะครับว่าเศรษฐกิจในตอนนี้นะครับต้องบอกว่า IMF ล่าสุดออกมาประเมินแล้วว่าปีหน้าน่าจะเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับโดยข้างซ้ายเนี่ยเป็นเศรษฐกิจโลกนะครับจะสามารถเติบโตได้ในปี 2026 นะครับปีนี้ 3.2 ปีหน้า 3.1 นะครับเพื่อนๆสังเกตว่ามีการชะลอตัวลงเนาะแต่ว่าตรงนี้ต้องรวมถึงผลของ tariff ผลของการกีดกันทางกำแพงภาษีไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็ไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจโลกทั้งหมดเนี่ยโดยรวมนะครับมีการชะลอตัวลงแต่อย่างใดนะครับ 3.1 นี้ยังถือว่าเป็นอัตราที่ค่อนข้างดีถึงดีมากๆนะครับในขณะเดียวกันถ้าแยกลงไปดูเป็นรายภูมิภาครายประเทศนะครับก็จะพบว่ากลุ่มที่เป็นเศรษฐกิจพัฒนาแล้วเนี่ยจะอยู่ในโซนที่ค่อนข้างสามารถขยายตัวฟื้นจากปีนี้ได้ค่อนข้างดีนะครับโดยจะมียุโรปนะครับที่ฟื้นได้น้อยกว่าปีปัจจุบันหน่อยแต่ว่าก็ยังอยู่ในโหมดขยายตัวนะครับและนำมาโดยกลุ่มไหนครับ Emerging Market นะครับที่ถึงแม้ว่าจะมีการชะลอตัวลงบ้างนะครับในกลุ่ม Emerging Market แล้วก็ Developing Asia นะครับก็รวมถึงจีนด้วยเนาะเพียงแต่ว่ายังเป็นตัวเลขที่อยู่ในระดับที่สูงอยู่นะครับด้านล่างนะครับเป็นกลุ่มลาตินอเมริกาที่ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยหุ้นทำผลงานได้ดีเหลือเกินนะครับแต่ปีหน้าเองเนี่ยการเติบโตก็ไม่ได้แย่นะครับหลังจากที่อาจจะมีเรื่องของดีล tariff ที่ยังไม่จบดีเรียบร้อยเนาะนะกับหลายๆประเทศแต่ว่ามุมมองของ IMF มองว่าเศรษฐกิจปีนี้ปีหน้าน่าจะยังสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่องและผลกระทบของ tariff ค่อนข้างน้อยกว่าที่กลัวน้อยกว่าที่ประเมินกันไว้นะครับภาพ macro top down ก็ดูโอเคทีนี้ไปดูกันต่อกับเรื่องของระดับราคาหุ้น valuation ของตลาดต่างๆทั่วโลกนะครับว่าแพงไปหรือยังยังซื้อทันหรือเปล่านะครับก็หยิบข้อมูลจากทาง JP Morgan Guide to Market เฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับ valuation เนี่ยมานำเสนอนะครับข้อสังเกตที่ 1 ก็คือว่าแน่นอนนะครับระดับราคาหุ้นที่ปรับตัวขึ้นมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็ทำให้ valuation ของหุ้นทั่วโลกปรับตัวสูงขึ้นเช่นเดียวกันนะครับโดดเด่นที่สุดเลยเนี่ยก็จะเป็นตัวหุ้นจีนเนาะที่มีการฟื้นตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างรุนแรงนะครับวิ่งเข้าสู่ระดับค่าเฉลี่ยของตัวเขาเองเนี่ยแบบรวดเร็วทีเดียวนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่ม develop market นะครับที่ดูทรงแล้วเนี่ยหุ้นโลกก็จะถูกพัดพาให้แพงขึ้นด้วยหุ้นของดัชนีสหรัฐนะครับที่ปัจจุบันเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะเกือบจะชนเพดานและนี่เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่หลายๆคนเริ่มจะกังวลแล้วว่าหุ้นสหรัฐจะไปต่อหรือเปล่านะครับแต่เหตุผลกลใดความเสี่ยงมีแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังในสไลด์ถัดๆไปนะครับทีนี้มาดูกันต่อกับส่วนของยุโรปนะครับก็ต้องบอกว่าหน้าตาคล้ายๆกับจีนเนาะมีการฟื้นตัวขึ้นมาในครึ่งปีแรกครึ่งปีหลังเริ่มดูจะชะลอนิดๆนะครับแต่ว่าระดับราคาก็ถือว่ายังไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับข้อสังเกตข้อที่ 2 ตามมานั่นก็คือว่าส่วนต่างระหว่างหุ้นสหรัฐเมื่อเปรียบเทียบกับหุ้นข้างนอกนะไม่ว่าจะเป็นยุโรปนะครับหรือว่ากลุ่มที่เป็นemerging market เองก็ตามเนี่ยปัจจุบันเริ่มค่อนข้างที่จะแคบลงแล้วนะครับที่โดดเด่นเลยก็คือเส้นสีส้มนะครับหุ้นจีนเนี่ยมีการทยอยเข้ามาปิดแกลบอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เพื่อนๆอาจจะมองเป็นโอกาสการลงทุนที่ดูทรงพื้นฐานเริ่มดีแล้วนะครับเริ่มมีการแข่งขันที่ดูจะสูสีมากยิ่งขึ้นเริ่มมองหาโอกาสจากการลงทุนในหุ้นจีนก็อาจจะเป็นไปได้นะครับด้านล่างเนาะแน่นอนนะครับตัวปัจจัยของการลงทุนเนี่ย ราคาขึ้นมาแบบนี้แล้วต้องมีเรื่องสนับสนุน นั่นก็คือเรื่องของกำไรนะครับที่เติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะโดดเด่นในหุ้นสหรัฐนะครับถึงแม้ว่าหุ้นยุโรปจะมีการ sideway ในเรื่องของกำไรเล็กน้อยนะครับแต่หุ้นสหรัฐเนี่ยทำได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับและก็ต่อเนื่องมาจนถึงภาพขวามือด้วยนั่นคือ profit margin เนาะยิ่งขายของเนี่ยกำไรยิ่งอัตราส่วนดีขึ้นนะครับยิ่งได้เปรียบคู่ค้ามากยิ่งขึ้น ก็ต้องยกให้กับหุ้นสหรัฐนะครับที่ทั้งกำไรก็เติบโตด้วยนะครับและกำไรต่อรายได้ที่เข้ามาเนี่ยก็มีอัตราส่วนที่ดีขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้การที่หุ้นปรับตัวขึ้นมารุนแรงตรงนี้ก็มีเหตุผลมีสาเหตุของเขาอยู่นะครับคำถามสำคัญก็คือว่าถ้าสามารถรักษา earning trend ตรงนี้ต่อไปได้นะครับ PE ของหุ้นสหรัฐหรือว่าหุ้นต่างๆทั่วโลกเนี่ยก็น่าจะสามารถกลับมาอยู่ในระดับที่เหมาะสม และก็สามารถทำใจซื้อได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำคัญคือ P ตอนนี้นำไปแล้วนะครับแต่ตอนนี้ E ต้องตามมาในปีนี้หรือไม่ก็ต้องเป็นปีหน้านะครับทีนี้มุมมองเป็นอย่างไรในอดีตที่ผ่านมาเป็นแบบนี้ ปัจจุบันไตรมาส 3 ปี 2025 ทยอยประกาศ e a r n i n g ออกมาแล้ว หน้าตาเป็นยังไงคุณพงศ์บอกหน่อยนะครับก็นำมาให้จากตัว LSEG นะครับหลังจากที่มีประกาศออกมาแล้วเนี่ยงบการเงินไตรมาส 3 ของหุ้น S&P 500 นะครับประกาศออกมาแล้วประมาณ 30% นะครับและ 30% เนี่ยสามารถที่จะชนะผลคาดการณ์ของนักวิเคราะห์นะครับ Beat Estimate ได้กว่า 87% นะครับ โดยพบว่าตัวเลขการเติบโตของ Earning นะครับในไตรมาส 3 ของหุ้น S&P 500 เนี่ยทำได้สูงถึง 10.4%นะครับ อันนี้เฉพาะหุ้นที่ประกาศออกมาแล้วนะ ก็นำด้วยกลุ่มที่เป็นอะไรครับ Financial นะครับ แล้วก็ Consumer Product เป็นหลักตอนนี้นะฮะ สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องของหุ้น Big Tech 7 นางฟ้าที่จะออกมามากขึ้นนะครับ จะได้เห็นภาพของการเติบโตโดยเฉพาะ sector หลักๆ อย่างเทคโนโลยีของสหรัฐว่าจะเป็นหน้าตาอย่างไรนะครับ แต่ว่าเท่าที่ประกาศออกมาแล้วประมาณ 1 ใน 3 เนี่ยถือว่าทำได้ดีกว่าที่คาดนะครับ เพราะที่คาดเราอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ 8% year on year นะครับ ถ้าตัวเลขด้านบนเนี่ยออกมาสูงกว่า 8%เนี่ยก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าการเติบโตของกำไรที่เราพูดถึงในสไลด์ที่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะรักษาต่อไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับข้อมูลในปีหนึ่งที่ผ่านมาก็สนับสนุนหุ้นให้ขึ้นมาได้ขนาดนี้เนาะ ปัจจุบันก็อยู่ในโซนที่ดี แล้วปีหน้ากำไรจะเป็นยังไงนะครับก็ตามมาด้วยข่าวดีนะครับ ภาพด้านซ้ายมือบนนะไม่เพียงไตรมาส 3 ปี 2025 เท่านั้นนะครับ แต่ปีหน้าก็มีแนวโน้มกำไรเติบโตดีเช่นเดียวกันนะครับนำเสนอโดยภาพด้านซ้ายมือนะครับ แท่งสีเทาเนี่ยคือปีปัจจุบันก็โตดีนะสหรัฐโอเค หุ้นโลกโอเคนะครับ Emerging Market ใช้ได้นะแต่ว่าปีหน้า 2026 คือเส้นสีเขียวเนี่ยก็จะโดดเด่นต่อเนื่องนะครับนำโดยสหรัฐเช่นเคยนะฮะแล้วก็ที่ฟื้นตัวได้มากๆเลยก็จะเป็นหุ้นจีนกับยุโรปที่ไม่รวม UK นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับมุมมองนะว่าเพื่อนๆจะเน้นสายเติบโตต่อมั่นคงแข็งแรงมาดียังไงขอให้ดีต่อไปอย่างนั้นก็ต้องเป็นหุ้นสหรัฐนะครับหรือเพื่อนๆอยากจะกระจายความเสี่ยงไปหาโอกาสเพิ่มเติมก็ต้องเป็นหุ้นจีนหรือไม่ก็เป็นยูโรโซนที่ไม่รวมสหราชอาณาจักรนะครับ ก็มีความกังวลเกิดขึ้นเล็กน้อยนะครับในฤดูของการประกาศผลประกอบการนะในไตรมาส 3 นะครับเพราะมีหุ้นบางตัวเนี่ยค่อนข้างอาจจะโชว์เรื่อง guidance มุมมองแนวโน้มที่ดูทรงแล้วเติบโตต่อไปเนี่ยไม่ได้ดีเท่าเดิมนะครับก็มีการปรับ revision ตัว earning ของหุ้นสหรัฐลงบ้างนะครับแต่ลงมาจากจุดที่ค่อนข้างจะ positive มากๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆ แล้วยังถือว่ามีมุมมองที่เติบโตได้ดีอยู่นะครับข้อต่อไปบอกว่าถ้าดูนะครับหุ้นสหรัฐเนี่ยทั้งตลาดเนี่ยถือว่าแพงจากภาพด้านซ้ายมือด้านล่างนะครับบอกว่าอะไรครับตลาดทั้งตลาดเนี่ยดูทรงแล้วกลับมาอยู่ในระดับ PE เทียบเท่ากับตอนโควิดเลยนะโอ้โหดูมีความกังวลนะและหลังจากนั้นหุ้นก็มีการปรับตัวลดลงนะครับเพียงแต่ว่าแต่ผมสังเกตนะครับว่าภาวะปัจจุบันเนี่ยไม่เหมือนครั้งที่ตอนโควิดนะครับโควิดตอนนั้นนะหุ้นมันแพงขึ้นมาเพราะว่าเรื่องของ QE เรื่องของมาตรการกระตุ้นที่แบบ unlimited QE นะครับทำให้ราคาสินทรัพย์เนี่ยมีการปรับตัวและก็คาดหวังได้อย่างรวดเร็วนะครับเพียงแต่ตัว earnings ตอนนั้นยังดูทรงแล้วไม่มีทีท่าจะฟื้นกลับมาได้รวดเร็วนักทำให้ราคาหุ้น PE ก็แพงขึ้นมานะครับแต่เทียบกับปัจจุบันแล้วเนี่ยบอกว่าราคาหุ้นที่วิ่งขึ้นมาวิ่งอยู่บน earning ที่เติบโตได้อย่างแท้จริงนะครับอย่างที่แสดงไปช่วง 2-3 สไลด์ก่อนหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ค่อนข้างแตกต่างกันเป็นความแพงเป็น valuation ค่อนข้างสูง แต่ว่าพื้นฐานเนี่ยต่างกันเยอะปัจจุบันถือว่าค่อนข้างไปได้ดีกว่าพอสมควรนะครับแต่ถ้าดูแยกนะครับจะพบว่าอะไรครับตัวเส้นสีเขียวกับเส้นสีเทาด้านล่างนะครับเส้นสีเขียวด้านบนคือกลุ่มที่เป็น 10 นางฟ้านะ7บวก3หุ้นบริษัทที่ใหญ่ๆ และเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมเติบโตมาได้อย่างดีๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นเส้นสีเขียวนะครับและเส้นสีเทาด้านล่างก็จะเป็นอีก 490 ตัวที่เหลือใน S&P 500 นะครับพบว่าอะไรครับการกระจายตัวของหุ้นเนี่ยมีมากขึ้น การขึ้นของหุ้นในรอบนี้ของทั้งตลาดเนี่ยเป็นการขึ้นในหุ้นกลุ่มที่ไม่ใช่ 7 นางฟ้า ไม่ใช่ 10 นางฟ้ามากขึ้นนะครับนั่นแปลว่าอะไรครับสัญญาณค่อนข้างไปในทางที่ดีนะครับว่าตลาดมีความสุขภาพที่ดีมากยิ่งขึ้น ไม่ได้มีความกังวลเรื่องกระจุกตัวมากเหมือนสมัยประมาณกลางปี 2023 ตรงนั้นนะครับหลังจาก tariff นะครับ PE ก็มีการปรับขึ้นมาและส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นหุ้นนอกกลุ่ม 10 นางฟ้า ลดความกังวลฟองสบู่ได้บ้างอยู่พอสมควรนะคนที่แบบถือหุ้น 7 นางฟ้าอยู่นะเห็นกราฟนี้ก็คงรู้สึกสบายใจนะอ๋อหุ้นฉันก็เติบโตได้ดีนะก็สามารถถือต่อได้นะครับในขณะเดียวกันก็อาจจะมองหาโอกาสจากหุ้นที่ค่อยๆ กลุ่มอื่นๆที่ค่อยๆ ปรับตัวฟื้นขึ้นมา หรือว่าได้รับประโยชน์จากเทรนด์ของ AI ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับดูทรงแล้วแข็งแรงสุขภาพกระจายตัวดีขึ้นนะครับทีนี้ถามว่ากระจายมันกระจายเบอร์ไหน และมีมุมมองเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายได้บ้างไหมนะฮะ Capital Group ก็นำเสนอข้อมูลมาได้น่าสนใจนะครับว่าตลาดหุ้นเนี่ยปรับตัวขึ้นแพงนะครับแต่ว่าสุขภาพดีขึ้น ไม่กระจุกตัวเหมือนครั้งก่อนๆนะครับการกระจุกตัวเนี่ยได้ผ่านจุดสูงสุดมาแล้วตั้งแต่ปี 2023 เมื่อตอนกลางปีนะครับถ้าโดยเปรียบเทียบเลยเนี่ยก็จะพบว่าอะไรครับในตอนปีกลางปี 2023 เนี่ยมีหุ้นเพียงแค่ 1.2%นะครับที่มีผลตอบแทนในช่วงครึ่งปีแรกดีกว่า 7 นางฟ้าโดยเฉลี่ยนะครับนั่นแปลว่าถ้าตอนนั้นเพื่อนๆไปเลือกหุ้นรายตัวเข้าให้ หรือว่ามีการลงทุนที่แตกต่างไปจาก 7 นางฟ้าเนี่ยมีโอกาสน้อยมากๆ ที่จะชนะหรือได้ผลตอบแทนที่ดีกว่า 7 นางฟ้านะครับแต่ภาวะปัจจุบันนะครับเถิบมาอีก 2 ปีเนี่ยพบว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงกลางปี 2025 เนี่ยมีหุ้นกว่า 51% ก็คือประมาณ 250 ตัวนั่นแหละนะครับที่สามารถให้ผลตอบแทนกับนักลงทุนนะราคาปรับตัวขึ้นได้ดีกว่าค่าเฉลี่ยของ 7 นางฟ้า นั่นแปลว่าอะไรครับ หุ้นขึ้นเหมือนกันหน้าตาคล้ายๆกันนะครับแต่มีจำนวนหุ้นที่ขึ้นมาได้มากกว่า เรียกว่าเป็นการเรียกเหล่าอเวนเจอร์มาสู้กับธานอสเลยทีเดียวนะครับเป็นสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับด้านล่างก็บอกเช่นเดียวกันนะครับไม่ได้เฉพาะจำนวนนะครับถ้าจำนวนอย่างเดียวอาจจะเป็นไปได้ว่าหุ้นเล็กหุ้นปั่นหุ้น meme stock เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นได้ดีกว่าก็เข้าใจได้ แต่ว่าพอถ่วงน้ำหนักด้วยสัดส่วนด้วย Market Cap แล้วเนี่ยก็พบว่าสัดส่วนของการ contribution to return นะของ S&P 500 เนี่ยนอก 7 นางฟ้ามีสูงถึง 50 เกือบ 60%นะครับตรงนี้ก็แปลว่ามาทั้งจำนวนมาทั้งขนาดนะครับก็แปลว่าเป็นสุขภาพที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับทีนี้คำถามต่อไปก็คือว่าแล้วตลาดภาวะปัจจุบันเนี่ยทั่วที่ตัว valuation ของ Mag 7 กับกลุ่มที่เหลือเนี่ยค่อนข้างบีบเข้ามาแคบกันมากขึ้นเนี่ยมองเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายนะครับก็ต้องบอกว่าถ้ามองเป็นข่าวดีก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเช่น AI Impact เนี่ยมันเริ่มมีผลกระทบสร้าง productivity ในวงของหุ้นวงของบริษัท และก็ธุรกิจที่กว้างขึ้น มันก็ทำให้หุ้นกลุ่มอื่นๆ ที่ไม่ใช่ 7 นางฟ้า 10 นางฟ้าเนี่ยสามารถปรับตัวขึ้นมามี valuation ที่สูงขึ้นได้นะครับก็มีการ tech เอาไปใส่เนาะมี AI ไปประยุกต์ใช้เนี่ยหุ้นก็สามารถขึ้นได้แพงขึ้นได้นะครับหรือว่าจะมองเป็นข่าวร้ายก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนั่นก็แปลว่าตัว valuation ของหุ้นขนาดใหญ่เหล่านี้เนี่ยไปต่อไม่ได้แล้ว มันเริ่มตันแล้วเริ่มมีการใช้จ่ายลงทุนของ AI ที่หนักหนา และเริ่มจะมีรายได้ที่น้อยลงแบบนี้นะครับก็เป็นไปได้พอมันตันแบบนี้ก็เกิดความแนวคิดที่ว่าเงินมันอาจจะแค่ไหลไปในหุ้นกลุ่มอื่นๆ หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆมีมุมมองนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นข่าวดีกระจายตัวดีขึ้น หรือว่ามันเป็นข่าวร้ายที่ว่าหุ้นมันเริ่มตันและเริ่มหาทางเล่น เริ่มหาตัวเล่นตัวอื่นมากขึ้นนะครับถ้าสำหรับผมเนี่ยผมก็มองว่าเป็นข่าวดีนะเพราะว่าการปรับตัวขึ้นมารอบนี้ ไม่ได้แปลว่าหุ้น7นางฟ้าเขาจะชะลอนะครับกำไรเขาก็ดีอย่างต่อเนื่องนะครับฐานก็ใหญ่ขึ้นและตัวเลขของบริษัทในอุตสาหกรรมต่างๆ ที่เริ่มนำ AI ไปใช้เนี่ยก็ค่อยๆ มากขึ้นเป็นลำดับนะครับ ผมมองว่าเป็นข่าวดีมากกว่าข่าวร้ายนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับก็โดยสรุปก็ต้องบอกว่าภาพรวมของเศรษฐกิจเนี่ยก็สามารถเติบโตขยายตัวได้ในปีหน้านะฮะตัว e a r n i n g ในช่วงปีที่ผ่านมาก็สนับสนุนราคาหุ้นที่วิ่งขึ้นมาในปีที่ 3 ของ Bull Market Q3 ไตรมาสนี้เนี่ยก็ออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับสูงกว่าที่คาดการรวมถึงปี 2026 ก็มีแนวโน้มที่ e a r n i n g จะเติบโตต่อไปได้นะครับการปรับตัวขึ้นมาในรอบนี้ถึงแม้ว่าจะอยู่ใน valuation ที่ค่อนข้างโซนสูง แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับครั้งก่อนหน้าเนี่ยตอนหลังโควิด ก็ถือว่ามีสุขภาพมีการกระจายตัวที่ดีมากยิ่งขึ้น มีหุ้นที่ได้ประโยชน์จาก AI เพิ่มเติม ซึ่งก็สอดคล้องกับความคาดหวังของนักลงทุนอยู่นะครับทีนี้คำถามก็คือว่าแล้วผลตอบแทนที่คาดหวังได้จากการลงทุนตรงนี้จะอยู่ที่กลุ่มไหน หรือว่าตลาดโดยรวมจะให้ได้สักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อนะครับถ้าเพื่อนๆมองว่าคอนเทนต์นี้เป็นประโยชน์นะครับสามารถนำไปปรับพอร์ตให้เติบโตได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยก็รบกวนกดไลค์ Subscribe นะครับหรือคอมเมนต์คำถามทิ้งไว้ผมจะไปตอบทุกคอมเมนต์เหมือนเดิม หรือเพื่อนๆสนใจจะสนับสนุนนะครับเป็น Angel Supporter เพื่อให้ช่อง Phongthorn TV สามารถนำเสนอข้อมูลที่เป็นกลางทันท่วงที และเป็นประโยชน์ได้อย่างต่อเนื่องก็เดือนละ 150 บาทนะครับถือว่าเป็นค่าเลี้ยงกาแฟผมนะครับให้อ่าน paper ได้อย่างต่อเนื่องแบบนี้นะฮะ ยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ตามสะดวกเพื่อนๆเลยนะครับไม่ว่ากันไปเข้าสู่เนื้อหากันต่อเลยดีกว่านะครับไปกันต่อกับผลตอบแทนคาดหวังนะครับกับ State Street นะครับที่ดูแล้วเนี่ยแม้ปัจจัยจะดูดีนะแต่ผลตอบแทนระยะยาวของดัชนีโดยรวมนะฮะค่อนข้างที่จะดูทรงแล้วเริ่มตันเริ่มลดลงนะฮะถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อ 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าผลตอบแทนของหุ้นมองไปข้างหน้า 10 ปีบวกๆนะ10 ปีบวกๆนะครับถือว่าไม่ได้สูงมากมายนักนะครับผลตอบแทนหุ้นกลุ่ม Develop Market นะครับระยะยาวนะครับลดเหลือประมาณแค่ 6.4% 6.4% อยู่ด้านล่างนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่ให้ผลตอบแทนได้สูงที่สุดแล้วนะในบรรดาสินทรัพย์ทั้งหมดนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับตัว Commodity นะครับที่ประมาณ 4% ครึ่งนะครับตัวสินทรัพย์ที่เป็นหุ้น Emerging Market อยู่ประมาณ 6.2 6.3% นะครับ Develop Market ยังเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนในช่วง 10 ปีอัพนะได้ดีที่สุดนะครับแนวโน้มดอกเบี้ยขาลงก็อาจจะทำให้ตัวตราสารหนี้เนี่ยไม่ได้น่าสนใจสักเท่าไหร่ก่อนหน้านี้เราคาดหวังกันว่าดอกเบี้ยจะลงได้เยอะๆจะได้ Capital Gain ได้ราคาได้กำไรจากการลดดอกเบี้ยนะครับแต่ปัจจุบันแล้วดอกเบี้ยดูทรงแล้วระยะยาวจะไม่ได้ลดลงเยอะขณะเดียวกันเนี่ยตัวตราสารหนี้ที่ให้ผลตอบแทนลักษณะดอกเบี้ยเนี่ย spread ก็ค่อนข้างแคบมากๆนะครับก็เลยดูทรงแล้วอาจจะให้ผลตอบแทนที่ไม่ได้โดดเด่นมากนะครับด้านล่างนะครับบอกว่าในรายตลาดนะสำหรับ Develop Market นะฮะก็คือญี่ปุ่นและยุโรปนะครับเสริมจากทาง JP Morgan เข้ามานะครับว่าที่คาดหวังผลตอบแทนได้ประมาณ 7-8% นะครับในขณะเดียวกันหุ้นที่เป็น US Large Cap นะครับก็มีมุมมองที่สอดคล้องกันคือประมาณไม่ถึง 6% เนาะเฉลี่ยรวมๆแล้วน่าจะได้ประมาณ 6.4% ด้านบนอย่างที่ State Street เล่าให้ฟังนะครับก็เรียกได้ว่าการลงทุนระยะยาวจากตรงนี้เนี่ยตัวเลือกก็คือหุ้นเนี่ยยังเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในการสร้างความมั่งคั่งนะครับทีนี้เราจะทำไงกันได้บ้างนะครับถ้าดัชนีเนี่ยให้ผลตอบแทนเราประมาณ 6.4% นะครับก็มีโอกาสในการเลือกเป็นรายกลุ่มนะครับก็นำข้อมูลจากทาง Invesco มานำเสนอที่ออกมาพอดีสอดคล้องนะครับโดย paper ของเขาบอกว่า Strategic นะครับ Sector Selector ถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะลงเป็นดัชนีดูแล้วผลตอบแทนแบบไม่น่าสนใจมากอาจจะลองเลือก Active เป็นรายกลุ่มเป็น Satellite Port ก็ได้นะครับ 10% 20% นะครับลองเลือกดูว่า sector ไหนที่ Invesco มองว่าเหมาะสมนะครับหุ้นไตรมาส3เนี่ยขึ้นมาดีนะครับเพราะมีแรงหนุนจากความคาดหวังลดดอกเบี้ยนะครับโอกาสถดถอยที่ยังมีแม้แต่จะน้อยเนี่ยก็ทำให้นักลงทุนมีความกล้ามากขึ้นสินทรัพย์เสี่ยงก็มาได้ดีมากยิ่งขึ้นแม้หุ้นจะขึ้นมาขนาดนี้นะครับ Invesco ก็ยังมีมุมมองว่าใน 1 ปีข้างหน้านะครับตลาดหุ้นจะสามารถปรับตัวขึ้นได้นะแต่มีความเป็นไปได้ว่าปรับฐานระหว่างทางเนี่ยผันผวนก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ขอแอบถอยก่อนแอบถอยออกจาก sector ไหนครับ sector ที่อยู่ในโหมดที่แพงนะครับนั่นก็คืออยู่ในโซนนี้เนาะถ้าหุ้นกลุ่มไหนอยู่ในโซนนี้เนี่ย Invesco มองว่าเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างแพงนะครับนำมาโดยเทคโนโลยีนะครับ Media Financial Service นะครับแล้วก็กลุ่ม auto เหล่านี้นะฮะบอกว่าตอนนี้อยู่ถ้าเทียบกับกำไรข้างหน้า 1 ปีแล้วถือว่าอยู่ในโซนแพงขอหลบขอ underweight ดีกว่านะครับและไปเลือกลงทุนในกลุ่มไหนครับกลุ่มที่ยังอยู่ในโซนที่ถูกตามโมเดลของเขานะแล้วโดยเลือกมาขอเป็น 3 กลุ่มนะครับนั่นก็คือกลุ่มแบงค์นะฮะในกลุ่มธนาคารเลยนะไม่ใช่ Financial ทั้ง sector นะครับเอาธนาคารเลยนะครับผลดีที่เกิดขึ้นจากอะไรฮะ yield curve ที่ชันมากขึ้นนะครับดอกเบี้ยตัวต่ำลดลงดอกเบี้ยตัวยาวสูงขึ้นนะครับโอกาสกำไรดอกเบี้ยก็สูงมากยิ่งขึ้นนะครับดี Regulation นะครับทำให้กิจกรรมทางตลาดทุนเนี่ยมันง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วก็อยู่ในราคาระดับราคาหุ้นที่ค่อนข้างถูกนะครับมี Energy เป็น sector ที่2นะครับเศรษฐกิจกำลังก็ฟื้น พอเศรษฐกิจฟื้นราคาน้ำมันมาเนี่ยกำไรก็สามารถฟื้นได้ และยังถูกอยู่ในปัจจุบันเช่นเดียวกันนะครับและ sector สุดท้ายก็คือ Healthcare นะครับมีเรื่องของปัจจัยเชิงโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นประชากร หรือว่านวัตกรรมที่จะเข้ามายืดอายุถนอมรักษาโรคเหล่านี้นะฮะให้มีความน่าสนใจและก็มีการเติบโตได้ค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อยู่สุดท้ายก็คือยังอยู่ในโซนถูกเช่นเดียวกันนะครับหุ้น tech เนี่ยอยู่ในโซนแพงก็ขอลดเป็น underweight แล้วก็กลุ่ม utility ที่เกี่ยวข้องกับ AI data center เนี่ยจาก overweight ก็มาเป็น neutral นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเพื่อนๆเป็นสายระมัดระวังความเสี่ยงเนี่ยการเชื่อมุมมองของ Invesco ผมว่าก็เห็นด้วยนะเพราะหลายกลุ่มก็อาจจะมีราคาที่ค่อนข้างปรับตัวขึ้นไปมาก แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆมองว่ามีความเสี่ยงเรื่องเศรษฐกิจถดถอยอยู่บ้างเนี่ยนะครับการปรับเข้าอยู่ในกลุ่มที่เป็น defensive ตามที่ Invesco แนะนำก็ถือเป็นทางเลือกที่ไม่เลวทีเดียวนะครับทั้ง3 sector เนี่ยก็คือยังเติบโตได้ตามปัจจัยเชิงโครงสร้างนะครับและระดับราคาเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แพงจนเกินไป ยังพอซื้อทันใน3 sector นี้นะครับไปกันต่อนะครับกับ BlackRock นะแล้วถ้าไม่ใช่ 3 กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ Defensive เนี่ยขอเป็น 3 กลุ่มไหนถ้าเป็นสายเติบโตนะครับบอกว่าเอ้ยอยากจะลงทุน AI แต่ว่ารู้สึกว่าแพงไปแต่ยังอยากอยู่ในโหมด growth นะครับตัว BlackRock ก็ทำ quarterly นะครับเป็นมุมมองนะครับการลงทุนในหุ้นไตรมาส 4 ออกมานำเสนอว่าขอเลือก 3 กลุ่มนะครับนั่นก็คือ Tech มองว่า AI เนี่ยเพิ่งเริ่มต้นนวัตกรรมเนี่ยเปลี่ยนเร็วนะและการเลือกเชิงคุณภาพการเลือกหุ้นรายตัวในเชิง qualitative เนี่ยน่าจะเข้ามาช่วยสร้างอัลฟาให้กับเพื่อนๆ สร้างผลตอบแทนส่วนเพิ่มได้นะครับกลุ่มที่ 2 มองเป็นอะไรครับเป็น healthcare นะครับยังไม่ขึ้นมาสักเท่าไหร่นะครับราคายังอยู่ล่างๆเนาะ discount อยู่ประมาณ 20-30%นะและมีปัจจัยเชิงโครงสร้างในการสนับสนุนนะครับมีโอกาสหาหุ้นผู้ชนะได้ในระยะยาวนะครับและ sector ที่ 3 ขอเป็น Financial นะครับคล้ายๆกับเมื่อสักครู่ที่เลือกมาเนาะลดกฎระเบียบดีต่อทุกกลุ่มนะครับแต่ดีที่สุดกับกลุ่มการเงิน เพราะว่าเศรษฐกิจจะกลับมามีกิจกรรมที่คึกคักมากยิ่งขึ้นนะครับกลุ่มนี้ก็ได้ประโยชน์ไปเต็มๆนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะมองได้นะว่าปัจจุบันเนี่ยตลาดค่อนข้างที่จะวิ่งค่อนข้างรวดเร็วเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากด้านล่างครับนักลงทุนในตลาดสหรัฐเนี่ยมีสัดส่วนที่เปลี่ยนไปค่อนข้างมากนะครับเดิมทีเราเข้าใจกันว่า 70-80% เนี่ยเป็นนักลงทุนสถาบันที่ลงทุนด้วย algorithm trading เนาะนะครับแต่ปัจจุบันก็ต้องบอกว่ามีสัดส่วนของ retail ที่สูงมากยิ่งขึ้นนะครับประกอบกับพวกกลุ่มที่เป็น high frequency trade พวก hedge fund เหล่านี้เนี่ยก็เข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้นเพราะฉะนั้นระดับราคาการผันผวนในปัจจุบันเนี่ยจะค่อนข้างสูงกว่าเมื่อ 10 ปีที่แล้วอันนี้ก็พอเข้าใจได้นะครับ Final ตอนนะครับทาง BlackRock สรุปว่าหุ้นที่มีกำไรเติบโตนะครับงบดีอย่างต่อเนื่องเนี่ยและมีความทนทานรอดพ้นทุกสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยจะเป็นหุ้นที่เป็นผู้ชนะนะครับท่ามกลางความผันผวน การเก็งกำไรแล้วก็ชนะได้ในเทรนด์ของ AI แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะลองเลือกดูได้จาก3 sector ที่ BlackRock แนะนำมานะครับด้านซ้ายมือเพื่อนๆอาจจะดูว่าเฮ้ยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย sector ไหนที่ดูทรงแล้วหลบพ้นสายตาการเติบโตไปได้ ก็จะมี Renew Energy เนี่ยแหละครับที่สามารถปรับตัวขึ้นมาได้ดีตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะไปแบบเงียบๆนะครับท่ามกลางนโยบายที่ไม่ค่อยสนับสนุนจากทางคุณทรัมป์นะครับแต่ก็มาได้ด้วยเทรนด์ของพลังงานที่ต้องการมากขึ้นด้วยโมเดลของ AI นะครับไปกันต่อสุดท้ายกับตัว Pictet นะว่าสายหุ้นรายตัวยังมีหุ้นที่ถูกลืมกำไรเติบโตดีแต่ราคายังไม่แพงยังไม่ขึ้นซะทีเดียวนะครับท่ามกลางแบบปัจจัยต่างๆนะที่เข้ามามากมายเป็นปีที่ค่อนข้างผันผวนนะครับแนวโน้ม GDP ไปต่อได้นะครับกำไรปีหน้าเติบโตต่อได้ดี ตลาดหุ้นก็มีการกระจายตัวสุขภาพกำลังดีนะครับขึ้นแบบกระจายตัวเนี่ยโอกาสในแต่ละกลุ่ม sector แตกต่างกันออกไป ปัจจัยสนับสนุนให้หุ้นขึ้นก็ยังมีอยู่นะไม่ว่าจะเป็นมาตรการกระตุ้นของคุณทรัมป์นะ OBBB นะครับการลดดอกเบี้ยของเฟด AI productivity ที่เข้ามามีดีลใหม่เรื่อยๆเนี่ยหรือความเสี่ยงเองก็เริ่มคลี่คลายนะครับเงินเฟ้อ tariff ที่ดูจะตกลงกันได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ภาวะสงครามที่ดูจะคลี่คลายลงเนี่ยก็ล้วนแต่นำพาให้หุ้นเนี่ยดูทรงแล้วน่าจะมีแนวโน้มไปในทางที่ดีนะครับแต่Pictet บอกถ้าเพื่อนๆเชื่อว่าตลาดหุ้นจะไปต่อเนี่ยยังมีหุ้นนะที่ยังไม่ได้ขึ้นอีก 50 ตัวนะครับหรือเรียกว่ากลุ่ม Forgotten 50 นะครับนั่นก็คือว่าหุ้นที่มี earning ที่ดี มีกำไรเติบโตได้ดี สูสีพอๆกับ 7 นางฟ้าเลยนะ แต่ว่าราคาในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2021 เนี่ยไม่ได้ขึ้นได้โดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับภาพด้านซ้ายมือนะครับนั่นก็คือตัว Forgotten 50 เนี่ยอยู่ด้านล่างนะครับในขณะที่ด้านบนเป็น 7 นางฟ้า ตลาด S&P 500 อยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับราคาหุ้นนี่สู้ดัชนีไม่ได้สู้ 7 นางฟ้าไม่ได้นะครับแต่ตัวกำไรเนี่ยมีการเติบโตได้สูสีพอๆกับกลุ่ม 7 นางฟ้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าตรงนี้เป็นโอกาสในเพื่อนๆสามารถเลือกหาหุ้นนะครับถามว่ากลุ่มไหนล่ะ 50 ตัวบอกมาสักทีนะครับอยู่ด้านล่างนะครับสามารถที่จะแคปหน้าจอนะเอาไปขยายดูได้เลยนะครับว่า 50 ตัวนี้เป็นหุ้นที่กำไรดี งบเติบโตต่อเนื่อง พอๆกับ 7 นางฟ้า แต่ราคาหุ้นยังอยู่ด้านล่างนะครับ ผมสรุปมาให้แล้วนะครับว่า 50 ตัวนี้มันอยู่ใน sector ไหนบ้าง เพื่อจะเปรียบเทียบกับสิ่งที่เป็นคำแนะนำของทั้ง BlackRock ของทั้ง Invesco นะว่ามันเป็น sector ที่อยู่ในแนวโน้มจะดีหรือเปล่านะครับ ก็สรุปมาให้อยู่ด้านขวามือนะครับว่า 50 ตัวเนี่ยกระจายอยู่ใน sector ที่แนะนำซะด้วยซ้ำนะครับ นั่นก็คืออะไรครับเทคโนโลยี Healthcare แล้วก็ Financial Service นะครับสอดคล้องกับ BlackRock แบบตรงๆเลยนะ แล้วก็บางส่วนของ Invesco นะครับพบว่า sector เหล่านี้มีแนวโน้มปัจจัยที่เป็นลมใต้ปีก แต่ว่าหุ้นรายตัวที่อยู่ในนั้นที่มีแนวโน้มจะเติบโตได้ แต่ราคายังไม่ขึ้นก็มีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นให้เพื่อนๆ สามารถทำการบ้านต่อได้นะครับ ซึ่งผมเองก็จะไปหาหุ้นจากกลุ่มนี้เหมือนกันนะ เผื่อว่าการกระจายตัวตรงนี้มันจะมีมากขึ้น ปัจจัยเศรษฐกิจสามารถพัดพาให้หุ้นขึ้นได้ valuation หรือว่า PE ในปีหน้าถูกปรับให้ต่ำลงได้จาก earning ที่เติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับ หุ้นกลุ่มนี้ก็น่าจะมีโอกาสในการสร้างผลตอบแทนให้กับเพื่อนๆ หลังจากที่มีการกระจายตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ จากมุมมองทั่วโลก 5-6 เจ้า มั่นใจเหลือเกินว่าเพื่อนๆจะได้คำตอบแน่นอนว่าตอนนี้หุ้นแพงไปหรือยังนะครับสำหรับส่วนตัวผมมองว่าเป็นปัจจัยที่ส่งผลในทางเชิงบวกนะครับเพราะอย่างที่เราทราบกันดี และมี research หลายเจ้าค่อนข้าง confirm ตรงกันว่าผลตอบแทนส่วนใหญ่ 80-90% เนี่ยสอดคล้องไปกับการเติบโตของกำไรบริษัทจดทะเบียนของ e a r n i n g นะครับถ้ามุมมองของ e a r n i n g ยังไปต่อได้นะครับไม่ว่าจะมีความผันผวนหรือปัจจัยเสี่ยงเข้ามากระทบในช่วงสั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยนั่นจะเป็นโอกาสให้เราสามารถซื้อเพิ่มได้ถัวเพิ่มได้ และการเติบโตระยะยาวก็รอเราอยู่ข้างหน้านะครับวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆสามารถกดไลค์ Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เช่นเดิมนะครับหรือถ้ามากกว่านั้นร่วมจอยเป็น Angel Supporter สนับสนุนช่อง Phongthorn TV ก็จะยินดีมากๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ